คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมอ่ะเราก็มาตามกันเลยนะครับ สำหรับ ลาวพัฒนา เจ็ดตุลาคมหกเจ็ด ของเซียนลำปาวนะครับเนาะก่อนอื่นแล้วก็มาดูคำเตือนก่อน คำเตือนนะครับคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ จากช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะ เอฟ ซี มาดูกันมาดูกันเลย ดูกันนะครับวันนี้ก็ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่หก พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะครับเนาะพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ จันทร์นะครับเนาะ ครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเซียนลำ ลำปาวนะครับเนาะ ให้ตัวไหนนะครับเนาะวันนี้นะครับ วิ่งศูนย์กับเก้านะครับก็จับคู่ หกเก้า แปดเก้า สามเก้า เก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์ นี่ ศูนย์หก ศูนย์ห้า เก้าเก้า อันนี้ผิดเลย เอฟ ซี เอาการเบิ้ล การเบิ้ลมีสองตัวนะครับมีหนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้า จำนองพาม่วนนะครับ นะครับ เอฟ ซี ก็ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม นะครับวันนี้ก็มีแนวทางนะครับวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันอาทิตย์เด้อมือนี้ กับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ พรุ่งนี้วันที่เจ็ดเด้อนะครับ ครับเซียนลำปาวก็ให้มาแล้วนะครับก็มีซ้ำนี่ละนะครับเนาะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีสิบคู่นะครับเนาะ นะครับมีสิบคู่ ก็ให้พิจารณานะครับเนาะให้พิจารณามึงนะครับเนาะ นะครับแนวทางนะครับลาวพัฒนาเจ็ดตุลาหกเจ็ด นะครับวันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์คือมื้ออื่นนะครับวันนี้วันอาทิตย์ นะครับ เซียนลำปาวนะครับ วิ่งศูนย์กับเก้านะครับบนล่างกลับด้วยเด้อไปกลับนะครับนี่ไปกลับ หกเก้า แปดเก้า สามเก้า เก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์ห้า เก้าเก้านะครับเนาะ ก็ นะมีเบิ้ลกันเบิ้ลไปสอง สองคู่นะครับเนาะสำหรับของเซียนลำปาวนะครับเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ นะสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุดนะก็ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่ามันจะเข้าตัวไหนออกตัวไหนนะครับเนาะ นะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นะครับวันนี้เซียนลำปาวก็ให้วิ่งศูนย์กับเก้า จับคู่ก็มีหกเก้า แปดเก้า สามเก้า เก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เก้าเก้านะครับเนาะจากช่องจำนองพาม่วนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ นะถ้าผู้ใดนะครับหรือว่าเซียนท่านใดนะครับอยาก มีแนวทางนะครับที่จะมาให้ช่องนะครับทางช่องเราออก สื่อให้นะครับเนาะก็ติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หก หก เก้านะครับนี่ครับ นะนะครับ นะก็จะมานำเสนอนะครับให้กับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ทุกคนนะครับได้ติดตามกันนะครับเนาะ นะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะ ไม่มีใครรู้นะครับนะว่ามันเฉียวตัวไหนนะครับเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องของธรรมดานะครับนะวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะไปตามเซียนรุ่นนะครับเนาะลาวพัฒนาของเซียนรุ่นนะครับ สำหรับงวดที่แล้วก็ผ่านมานี้ก็ หลุดนะครับหลุดนะครับอันนี้หลุดแน่นอนนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปตามกันนะครับวันจันทร์นี้นะครับคือพรุ่งนี้นะนะวันที่เจ็ด นะครับเราไปตามของเซียนรุ่นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับสำหรับลาวพัฒนาหรือว่าจะให้หรือไม่ให้นะครับเนาะ เพราะว่ามันหลุดมางวดเดียวนะครับมันหลุดงวดเดียวงวดก่อนเข้าศูนย์ทีนะครับเนาะ นะก็ ไปตามกันนะครับเนาะคือเก่านะครับเนาะ ก็ยังไม่รู้ว่าเซียนจะปล่อยหรือไม่ปล่อยนะครับเนาะนะเราก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับกดรอไว้นะครับเนาะ นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับคลิปเด่นๆนะครับของเซียนรุ่นนะครับสำหรับรัฐบาลไทยของเซียนก็ปล่อยแล้วนะเนาะ ไม่ว่าจะตามตัวตรงโต๊ดหรือว่าสองตัวบนล่างก็ปล่อยแล้วเด้อของเซียนรุ่นนะครับเนาะเข้าไปดูเข้าไปชมกันนะครับนะกดเข้าไปเบิ้งนะครับเนาะแล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะทางช่อง นะครับนะครับจำนองพาม่วนไว้น้ำแน่นะครับนี่ก็ตัวเน้นนะครับของเซียนลำปาวนะครับแปดเก้า สามเก้า เก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์ห้านะครับ ก็กันเก้าเก้าไว้ตัวหนึ่งนะครับเนาะนี่ ก็มีหกเก้า แปดเก้า สามเก้า เก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์ห้า เก้าเก้า นะนะครับ เนาะทั้งหมดมีอยู่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวนะครับสิบคู่นะครับเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณกันนะครับ นะก็ให้คอยสองทุ่มครึ่งวันพรุ่งนี้นะครับถูกกันนะครับทั่วหน้าถูกกันทุกคนนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะเนาะนะวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับกันทุกคนนะครับ นะสวัสดีครับผม